โรคอหิวาตกโรคเกิดการระบาดหนักทั่วกรุงเทพมหานครและหลายจังหวัดในปี 2501 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่าหลายร้อยคน เนื่องด้วยไม่มีวัคซีนป้องกันที่เพียงพอ แม้ในเวลานั้นสภากาชาดไทยจะเร่งผลิตอย่างเร่งด่วนแล้วก็ตาม เมื่อความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ร่วมกับเงินบริจาคของประชาชน เพื่อจัดตั้งกองทุนปราบอหิวาตกโรค จัดหาเครื่องมือการแพทย์จากสหรัฐอเมริกา เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตวัคซีนให้ทันท่วงที ด้วยสองมือของพ่อนี้จึงสามารถควบคุมโรคอหิวาตกโรคที่ระบาดอยู่ได้เวลานั้นอย่างมีประสิทธิภาพ และยังเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาศักยภาพการผลิตวัคซีนในประเทศไทย เพื่อป้องกันโรคอื่นๆได้อีกทางหนึ่ง